ทุกคนซีนเพิ่นน่ะผู้ผู้
คือฮ้อนแท้
นี่สิได้อยู่ดิอืมสบายดีพี่น้อง สบายดีทุกคน ตอนเช้าๆเด้อพี่น้องมื้อนี้สิมาเฮ็ดเมนูต้มงูสิงแมงคามเฮือนเจ้าหญิงแนวกินหลายหลายพี่น้องเอ้ยเออพี่น้องปลาตั้งแต่ขามันลงหลีปลาปลาดุกปลาคออืมเก็บไว้ดูนำดีเจ้าหญิงเกือบจะเต็มหม้อแล้วนี่เกือบเต็มแล้วเออเกือบเต็มแล้วปลาหมอนะนะเรียบร้อยคนนี่ทุกคนพดอยู่รวยรวยป้าทุกคนหมอหมอเจ้าหญิงเนี่ยเกือบเต็มต้มให้เพิ่นสิเปื่อยๆก่อนทุกคนสุกแล้วจ้าพี่น้อง
สุกแล้วสลินเพิ่นบอก
ป้าพี่น้องตักออกมาปลาให้เพิ่นเบิ่งก่อนตักอีกอย่างเต็มเลยจ้ะหิวข้าวแล้วค่ะกันหิวข้าวเลย
หิวข้าวแห้งนะทุกคนก็ต้มเพิงอะไรแหละเนาะสลิน
แม่
น่าสิเปื่อยนั่นแหละ
เปื่อยแล้ว
เพราะว่างูเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ใหญ่ปานใด
กำลังพอดี
อืม
เอาออกแล้วเนาะมันจะใส่นะ
อืมเอาออกแล้ว
ปรุงน้ำซุปเพิ่นก่อนจะยิงบ่ล่ะใส่สีก่อนบ่ป้าพี่น้องเรียบร้อยทุกคน
อีกก่อนก็ได้
นี่
อืม
สุกแล้วพี่น้องมาพี่น้องมาสีสีกเนื้อเพิ่นบัดสีกได้อยู่บ่เนาะก็ยังร้อนอยู่อันนี้เป็นตับเดี๋ยวซิมตับมันก่อนซิมบ่ซิมของแซ่บ
มันบ่ปานใด
อืม อันนี้นะเจ้าลินซีมไปแล้วตอนหนึ่ง อันป้าทุกคนซีนเพิ่นนะผู้ผู้
ไม่หอนแท้
โอ้ผิดได้เลย อืม ป้าพี่น้อง แซ่บค่ะ
อืม ช่างปลา
ปลาสยิงกระโดดกระโดดกระโดด
กระดูกมันเอาลูก
เอาอยู่ปะ เอ้าเอาใส่
ลองกันแบบนั้น อืมเปื่อยไวอยู่เนาะพอดีเนาะ
แม่มันบ่ทันเฒ่านะ
งูเห่ามันนั่นนะแรงหยาบ
มันอยากเออมันอยากเฒ่าแล้วนี่แต่ว่านี่แบบโอ้พอดีกำลังกินกินกินหล่น อ้าคือฮ้อนแท้สิ
อืม ยิงอยากอยู่เนี่ย
<laughs>
มันมีที่น้อย
กระดูกก็บ่ให้เหลือเด้พี่น้อง กระดูกก็เอา ซี้นเพิ่นน่ะแซ่บๆคือซี้นไก่
อืม
<laughs>
แต่พอพอคนอยู่ไฟกินได้เนาะ
เอ้อแม่น คนอยู่ภายน่ะกินได้สำบาย สำหรับอันนี้นะ เพิ่นบอกแล้วแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาอัน แล้วทุกคน
ปัจจุบันของแบบ ไป เออทุกคนสลินกำลังสวยโอ้ยน้ำน้อยโผล่นะสลินเนาะ
พอดี
พอดีบอก
พอดีน้ำเอาเจาะ
น้ำเอาเจาะ
นี่ เอ้าเป็นนัวได้สิยิงใช้ข้าวขวด เออ นี่ ข้าวสัวข้าวสัว ข้าวคั่วใส่สิหลายๆหน่อย
จะหอมบ่
จังหอม นี่ของเด็ดที่เด็ด หอมผักแพรวโรยหน้า
ล้นมันโอเคอ่ะ
อันเอิ้นว่าสั่วงูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ว้าบ่ได้กินมานี่สิบปลายปีเข้าซาวปีแล้ว สั่วก็ได้หลาย จนแต่ครึ่งกระซาม
จนเต็มพู้นแหล้ว
<laughs> โอ้โหเนาะมันใหญ่แฮงพี่น้อง ว่าไปสองโลสามโลผมบ่จักเนาะสยิงเนาะเพิ่นมาปิดนี่ทุกคนดูสิซิมจาง
อืม นี่
หรือว่าข้อยกินเค็มบ่วะพอเพื่อนหลายคนกิน
หัวแบ่งกันได้
เออโอ้นี่พี่น้องตามด้วยพริกผง
จะเผ็ดหรือบ่
<laughs>
จะเผ็ดแล้วเนาะ
เบิ่งเฮาสั่วหนองงัวแล้วก็พอพี่น้องสั่วงูสิงก็สิแนวเดียวกัน เครื่องปรุงแนวเดียวกันอืมสมสยิงเพิ่นว่าเอาใส่น้ำหน่อยแล้วแล้วทุกคน พร้อมเสิร์ฟบัดนี้อ่า
ซื้อ
ตับมันหาแบ่งให้เขาแน่อันนี้บ่แล้วแล้วทุกคนมาเด้อกินข้าวนำกันเด้อจ้ะ
อันเดียว
นี่นี่ล้างมือ
เอาเอาแบบนี้เขาอะเนี่ยเอามาส่งมันมาจ้ะ
ตามที่ต้มไข่เป็ดปะปะมึงไปต้มไข่เป็ดปะ
สาวยิงนะเพิ่นกินงูแข็งบ่ค่อยอยาก
คือมี
อืมอืม
ไม่ว่า
ปลาเธอยิงเนี่ยเต็มอยู่เรื่องเบิ่ง นี่พี่น้อง อันนี้ทีเด็ด แจ่วบี คมอำลำ เอาพี่น้องจะได้ขอตัวลาไปกินข้าวกันเด้อทุกคน สำหรับที่นี่ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้เด้อจ้ะ ป้าแสบหลายพี่น้อง สิบสิบปลายปีเด้ที่สลินบ่ได้กินงูสิงนี่นะ งูสิงนี่บ่ได้แม่นหาได้ง่ายๆเด้อพี่น้อง อันนี้ก็ฟุกซื่อๆจากได้กิน <laughs> มันมาฆ่าตะนางเธอยิง สำหรับคลิปนี้ถ้าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามคอมเมนต์หรือว่ากดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน อี พี หน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้สบายดี